ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่วงสไตล์ Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ เทแบบสุภาพ SCBX แจ้งตลาดตลท.เลื่อนดีล บิทคับไม่มีกำหนด เทแบบสุภาพธนาคารไทยพาณิชย์ แจ้งตลาดหลักทรัพย์ SCBX ประกาศเลื่อนดีลซื้อบิทคับมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดแปด หมื่นล้านไม่มีกำหนด อ้างอยู่ระหว่างตรวจสอบธุรกิจและหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งที่ใช้เวลานานกว่า แปด เดือน และตั้งเป้าจะจบดีลตั้งแต่ไตรมาสแรกที่ผ่านมานายอาทิตย์นันทวิทยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานคณะกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ เอส ซี บี เปิดเผยว่าจากหนังสือของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ที่ อี ไอ หกสี่ศูนย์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 แปด ลงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เรื่องการเข้าลงทุนบริษัทบิทคับออนไลน์จำกัดมหาชน หรือบิทคับของบริษัทที่ได้แจ้งว่าคาดการณ์ว่าธุรกรรมการซื้อขายหุ้นดังกล่าวจะสามารถดำเนินการได้เสร็จสิ้นภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น บริษัท SCBX จำกัดมหาชน แจ้งถึงการเข้าทำธุรกรรมซื้อขายหุ้นในบิทคับดังกล่าว อยู่ภายใต้การปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้อง และมีเงื่อนไขว่าผลการสอบทางธุรกิจของบิทคับในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ ต้องเป็นที่น่าพอใจและคู่สัญญาได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุในสัญญาซื้อขายหุ้นครบถ้วน ทั้งนี้ปัจจุบันยังอยู่ระหว่างกระบวนการสอบทางธุรกิจ และระหว่างการหารือกับหน่วยงานกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องโดยมีการขยายเวลาการเข้าทำธุรกรรมออกไปจากการกำหนดเดิมเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี หกสี่ ที่ผ่านมานั้น ธนาคารไทยพาณิชย์โดยกลุ่ม SCBX แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ประกาศเข้าซื้อหุ้นของบริษัท บิทคับ ออนไลน์จำกัด หรือว่า บิทคับ กระดานเทรด cryptocurrency อันดับที่หนึ่งของไทย ในสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการลงทุนรวมกว่า ห หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จตั้งแต่ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าได้แจ้งกับตลาดหลักทรัพย์ว่าขอเลื่อนดีลไปก่อน ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลจริงๆคืออะไร จะเทหรือว่าจะรอตรวจสอบอย่างที่พูดกันแน่ ยังไงก็ลองติดตามกันต่อไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ